ครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 15 กันนะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่ใช้เพื่อเตรียมสอบกลางภาคนะครับ ดูตั้งแต่ข้อ 1 เลย ข้อ 1 เขาให้เขียนนะครับ to นะครับหรือ t นะครับ หลังชื่อตัวแปรที่เขียนถูกต้อง นะครับหรือถ้ามันไม่ถูกต้องนะครับหรือมันเป็น false นะครับ ให้เขียน f นะครับ หลังตัวแปรชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับ เรามาไล่ดูแต่ละอันเลยนะ ข้อ 1 A B C เป็นการเขียนตัวแปรที่ถูกต้องหรือเปล่าครับ กฎก็คือต้องขึ้นต้นด้วยตัว A อักษร A ถึง Z นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กหรือ underscore เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อ 1 ถูกนะครับ ข้อ 2 int มาดูข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 เป็นคำว่า int นะ ข้อ 2 เป็นคำว่า int int เป็นคำสงวนไหม นี่นะครับ int เป็นคำสงวนนะครับ คำสงวนเหล่านี้ห้ามนำ มาตั้งชื่อเป็นตัวแปรนะครับ ฉะนั้น ข้อ 2 ก็ false นะครับ ข้อ 2 ก็ไม่ถูกต้อง ข้อ 3 getch getch เป็นคำสั่งนะครับ เป็นคำสั่ง นะครับ มีอยู่ใน คำสงวนไหม คำสั่ง getch เหมือนจะไม่มี ถึงมันจะไม่มีอยู่ใน นะครับคำสงวนนะครับ แต่เราก็ไม่ควรนำมานะครับนำมาตั้งชื่อเป็นตัวแปรนะ เนื่องจากเวลาเราเขียนโปรแกรมไปนะครับ ถ้าเราไปอ้างอิง ถึงตัวแปรนี้แล้วก็มีคำสั่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำให้โปรแกรมสับสนได้นะครับ ไม่ควรใช้ ตั้ง ชื่อตัวแปรนะครับไม่ควรใช้ เนื่องจากเป็นคำสั่ง ไป total num total num นะครับ total num รู้สึกว่าจะเป็นอะไรครับ เป็นอักขระพิเศษนะครับ total num คือเป็นอักขระพิเศษ มีเว้นว่างนะครับ เป็นอักขระพิเศษ ไม่ได้ answer มีวงเล็บครับ ก็ถือว่าเป็นอักขระพิเศษครับ 1 2 9 ตรงนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยเลข1นะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าขึ้นต้นได้เฉพาะ A ถึง Z นะครับ และก็ underscore เท่านั้น A F P A P S มี sharp sharp ก็คืออันเครื่องหมายพิเศษนะครับ อักขระพิเศษก็ไม่ได้นะครับ A 2 D 5 T อันนี้ได้นะครับ ขึ้นต้นด้วย A ถึง Z ตัวที่ 2 จะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ แต่ห้ามมีอักขระพิเศษ เพราะในนั้นไม่มี A hyphen ขีด Z อันนี้ถือว่าเป็นอักขระพิเศษนะครับ ขีดกลางนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ไปดูก็คือคำสงวนนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น underscore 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 ติดกัน3อันได้นะครับ แต่ถ้าหลักความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่นิยมอะไรแบบนี้นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรต้องให้สื่อความหมายด้วยนะครับ sleep เป็นคำสั่งนะครับ sleep เป็นคำสั่ง sleep เป็นคำสั่ง ถึง sleep จะไม่ได้อยู่ในคำสงวน แต่ถ้าเป็นคำสั่งก็ไม่ควรนะครับ เป็นคำสั่งก็ไม่ควรนำมาใช้เนื่องจากเป็นคำสั่ง return 0 ตรงนี้มันจริงๆแล้วมันใช้ได้นะครับ เพราะว่ารูปแบบมันไม่เหมือนกับในคำสั่งนะมันในคำสั่งมันมีเว้นวรรคตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนอาจจะสับสนเนาะต่อไปข้อ 14 นะครับ ข้อ 14 ขึ้นต้นด้วย 1 ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขึ้นต้นได้แค่ A ถึง Z แล้วก็ underscore เท่านั้นนะครับ no 15 ตรงนี้ก็คือตัวอักขระได้นะครับ ขึ้นต้นด้วยอักขระตามด้วยตัวเลขได้ system ก็เป็นคำสั่งนะ ถึงจะเอาไปประกาศได้ก็จริงนะครับ ถึงเวลาจะเอาไปใช้ได้นะ แต่ว่าไม่ควรนะครับ num underscore 2อันนี้ได้นะครับ underscore int อันนี้ได้นะครับ มันก็คือคนละคำกันนะ int 2ก็ได้นะ มันก็ถือว่าคนละคำกับ มันก็ถือว่าคนละคำกับอะไรอ่ะ กับคำสั่ง int นะครับ นะครับถือว่าเป็นคนละคำกับคำสั่ง int a underscore f underscore a underscore p underscore s ถือว่าได้นะครับ float ไม่ได้ เนื่องจากอยู่ในคำสงวนนะครับ float ไม่ได้นะครับ printf ก็ไม่ได้นะครับ เป็นคำสั่งนะครับ เป็นคำสั่งนะ ไม่ควรไม่ควร ถึงแม้จะไม่อยู่ในกฎไม่กฎก็ไม่ควร main ก็ไม่ควรนะครับ main ก็ไม่ควร conio ถึงจะได้แต่ก็ไม่ควรนะครับ while นี่ เป็นคำสงวนนะ while กับ for อยู่ในคำสงวนอันนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับ โอเค ต่อไปมาดูข้อ 2 ครับ ข้อ 2 ว่าให้เขียน t นะครับ หลังการประกาศตัวแปรที่ถูกต้อง หรือเขียน f นะครับ หลังการประกาศตัวแปรที่ไม่ถูกต้อง เวลาเขียนไปจริงๆนะครับ int a เท่ากับ 2.3 เขียนได้ครับ แต่มันจะผิดตรงที่เวลามันเก็บเป็นจริง มันจะเก็บไปแค่ 2 นะครับ เพราะว่า int เป็นจำนวนเต็มนะครับ งั้นก็ถือว่าผิดนะครับ int 1 2 3 4 5 6 7 8 เดี๋ยวนะครับแล้วมันเก็บได้สูงสุดเป็นหลักพันล้านใช่ไหมครับ ตรงแค่ 12 ล้านได้ครับ 12 ล้านได้ 12 ล้านได้นะครับ ไปข้อ 3 ติดลบก็ได้ครับ ติดลบก็คือยังเป็นจำนวนเต็มอยู่นะครับ ต่อไป int a นะครับ เราไม่ต้องมีอักขระพิเศษตรงนี้มานะครับ ถ้ามีก็ถือว่าผิดเลยนะครับ ถือว่าผิด int a 1 2 แล้วก็คอมมาเนี่ย มีคอมมามา เดี๋ยวเก็บคอมมาไปแล้วเอามาคำนวณไม่ได้นะ float b นะครับ float b นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขนะครับ ถ้าเป็นนำตัวเลขนะครับ จะไม่ถูกเก็บไว้ในเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าเก็บไว้ในรูปแบบของ string แบบนี้นะครับ double quote แบบนี้ไม่ได้นะครับ ไป float b 10ถึงมันจะเป็นการเก็บทศนิยมนะครับ ถึงมันจะมาการเก็บทศนิยม แต่ว่า แต่ว่ามันก็เก็บได้นะครับ เก็บจำนวนเต็มได้นะครับ เพราะว่า float คือจำนวนจริงคือก็เป็นเซตของค่าทุกค่าอยู่แล้วนะครับ float b เท่ากับ 3.98 อันนี้ได้นะครับ character a แบบนี้นะครับ ถ้าเราเก็บอักขระ1ตัวเราก็1ตัวก็อยู่ในขีดเดียวแบบนี้นะครับ ถือว่าได้ ถ้าตั้งแต่2ตัวไปก็จะเป็น2ขีดนะครับอย่างเช่นแบบนี้เก็บคำว่า one นะครับ เรียงต่อกันเป็นคำว่า one นะครับ เราจองไว้9แสดงว่าเราเก็บได้สูงสุด8ใช่ไหมครับ ตรงในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตรงเครื่องหมายปีกเครื่องหมายก้ามปูนะครับ ในเครื่องหมาย double quote เนี้ยถ้าตั้งแต่2ก็คือต้องมี2ขีด มี double quote 2ขีดนะครับ แล้วก็จะเก็บได้มากสุดก็คือ8อักขระนะครับ character 2แบบนี้ถ้าเราอยู่ในชนิดของข้อความหรือ string หรือ character เนี่ยต้องมีการคร่อมด้วย semicolon ใช่ไหมไม่ใช่คั่นด้วย single quote นะครับ หรือขีดหนึ่งอ่ะฝนทองอ่ะครับ ตรงนี้ก็ผิดนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นการเก็บอักขระก็ขีดเดียวเนาะอักขระตัวเดียวก็ขีดเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นการเก็บข้อความก็ต้องมีสองขีดถูกแล้ว แต่ว่าตรงข้างหน้าเขาไม่ได้กำหนดว่าเก็บไว้กี่อักขระมันก็เหมือนกับการเก็บอักขระเนาะตรงนี้ก็เลยผิดนะครับก็ตอบตามนี้นะครับ ต่อไปมาดูข้อ 3นะครับ มาดูข้อ3ข้อ3เขาบอกว่าจงเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ข้างหน้าเป็นนิพจน์ อันนี้ก็คือความหมายและก็ค่านะครับ บวกบวก a หรือ a บวกบวกนะครับ มีความหมายว่าอย่างไร บวกบวก a แล้วก็ a บวกบวกนะครับ บวกบวก a นะครับ หมายถึงจะบวกค่านะครับ บวกค่า1บวกค่าไป1นะครับบวกค่าไป1กับค่าในตัวแปร บวกค่าไป1กับค่าในตัวแปร a ครับ บวกค่าไป1ก่อน บวกอยู่หน้านะครับก็ต้องก่อน การ ดำเนินการอื่นๆนะครับ ก่อนการดำเนินการใดๆนะครับ ส่วน a บวกบวกก็หมายถึง จะบวกค่าเป็น1นะครับ a บวกบวกนะครับก็จะบวกค่าเป็น1กับตัวแปร a หลังการดำเนินการใดๆ จะบวกค่าเป็น1นะครับ ให้กับตัวแปร a หลังการดำเนินการใดๆก็อย่างเช่นมันมีสมการหลังจากนี้ครับ มันอาจจะมีสมการหลังจากนี้อย่างเช่น a บวก b a บวก b นะครับ เท่ากับ c นะครับ เนี่ย ถ้าเป็น a บวกบวกบวก a เนี่ย สมมุติว่าค่า a เป็น1บวกบวก a ก็จะกลายเป็น2พอมาทำตรงนี้ก็จะเอา2มาบวก b แล้วก็มีค่าเท่ากับ c แต่ว่าถ้าเป็น a บวกบวกถ้า a เป็น1จะเอาค่า1มาทำงานก่อนนะครับต่างจากอันแรกจะเอาค่า2มาเลยนะครับ มีค่าเป็นโฟร์นะครับ มีค่าเป็นโฟร์ เดี๋ยวนะ บวกบวก a บวกบวก a a ก็จะมีค่าเท่ากับ3 a มีค่าเท่ากับ3กับ a มีค่าเท่ากับ2นะครับ ก่อนทำงานมันก็จะยังไม่ได้เป็น3นะครับ ต่อไปข้อต่อมา ก็เหมือนกันครับ ความหมายก็จะเหมือนกัน ก็คือบวกบวก b นะครับบวกบวก b ก็คือบวกค่าไป1ให้กับตัวแปร b นะครับ ก่อนดำเนินการใดๆนะครับแล้วก็ b บวกบวก เป็นลบลบเนาะ เอาใหม่ ลบลบ b นะครับ ลบลบ b ก็จะทำการลบนะครับ ทำการลบค่าไป 1 ให้กับตัวแปร b ก่อนที่จะดำเนินการใดๆ ส่วน b ลบลบ ส่วน b ลบลบนะก็คือการลบนะครับ ลบค่าไป 1 ค่านะครับ ลบค่าไป 1 ค่านะครับ กับตัวแปร b นะครับ ตัวแปร b หลังการดำเนินการใด ๆ นะครับ เพราะฉะนั้น b นะครับ ลบลบ b b เป็น 5 ลบก่อนนะครับ ก็เหลือ 4 เนาะ b ตัวแรกจะเหลือ 4 บวก b ตัวหลังก็จะเป็น 5 เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากรอการดำเนินการก่อนถึงจะลบตัวเองนะครับ ตอนนี้จะยังไม่ลบสำหรับ b บวกเท่ากับ3นะครับ b บวกเท่ากับ3เนี่ยเราย้อนกลับไปดู b ก่อนนะครับ b มีค่าเท่ากับ5นะครับ b มีค่าเท่ากับ5ใช่ไหมครับ b มีค่าเท่ากับ5เราก็นำค่าที่อยู่ใน b นะครับนำค่าที่อยู่ใน b มาบวกกับนะครับ มาบวกกับ3ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ได้ผลลัพธ์เป็น 8 ได้ผลลัพธ์ 8นำ 8 ไปใส่ในตัวแปร b นะครับเดิม b มีค่าเท่ากับ5ใช่ไหมครับ บวกเท่ากับ 3 มีความหมายเท่ากับนะครับ เอาค่าที่อยู่ใน b เนี่ยก็คือ 5 ไปบวกกับ 3 ก็กลายเป็น 8 ได้เท่าไหร่ เอาค่านั้นนะครับก็คือ 8 กลับไปใส่ในตัวแปร b เพราะฉะนั้นนำไปใส่ในตัวแปร b นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ b ก็เลยมีค่าเท่ากับ 8 นะครับ b ก็เลยมีค่าเท่ากับ 8 c ลบเท่ากับ a นะครับ c ลบเท่ากับ a เดี๋ยวย้อนกลับไปดู c กันนะครับ c มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ c มีค่าเท่ากับ 10 c มีค่าเท่ากับ 10 นำค่าที่อยู่ใน c ก็คือ 10 นะครับนำค่าที่อยู่ใน c นะครับนำค่าที่อยู่ใน c นะครับ ก็มาลบ a นะครับนำค่าที่อยู่ c มาลบ a ซึ่ง a มีค่าเท่ากับ ซึ่ง a มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ ให้ค่าเริ่มใหม่ทุกครั้ง a มีค่าเท่ากับ 2 ซึ่ง a มีค่าเท่ากับ 2 10ลบ2ก็จะกลายเป็น 8 นะครับ นำค่าที่อยู่ใน c เท่ากับ 10 มาลบ a a เท่ากับ 2 นะครับ a เท่ากับ 2 ได้ผลลัพธ์ 8 นะครับ 10ลบ2นี่ได้ผลลัพธ์ 8 ได้ผลลัพธ์ 8 แล้ว นำ8นะครับไปใส่ไว้ในตัวแปร c นะครับ นำ8ไปใส่ไว้ในตัวแปร c นะครับ c ก็เลยจะมีค่าเป็น 8 นะ ต่อไป b คูณเท่ากับ c ลบ3 b มีค่าเท่าไหร่ b มีค่า 5 นะครับ b มีค่า 5 นำค่าที่อยู่ใน b นะครับ นำค่าที่อยู่ใน b มาคูณ นะครับ ปึ้ง b มีค่าเท่ากับ 5 เดี๋ยวก่อนลำดับความสำคัญวงเล็บสำคัญกว่าใช่ไหมครับ เราทำในวงเล็บก่อนเนาะ นำค่าในวงเล็บ นำค่าใน วงเล็บนะครับ คือ c นะครับ c ก็คือ c มีค่าเท่ากับ c มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ10ลบ3เหลือ 7 นะครับ10ลบ3เหลือ 7 นำค่าที่อยู่ในวงเล็บคือ c นะครับ c มาลบ 7 นะครับ ซึ่งก็คือ c เท่ากับ3ลบ เท่ากับ10ลบ3เหลือ 7 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จากนั้น นำ b นำค่าใน b ซึ่งมีค่าเท่ากับ 5 มาคูณกับ นำจากนั้นนำค่าใน b นำค่าใน b ซึ่งเท่ากับ 5 นำค่าใน b ซึ่งเท่ากับ 5 มาคูณกับ 7 7 5 3 5 เท่ากับ 35 นะครับ 7 5 แล้วนำ ค่า 35 ไปใส่ ไว้ ในไปใส่ไว้ใน ตัวแปร b นะครับ เพราะฉะนั้น b ก็เลยมีค่าเท่ากับ 35 นะครับ b ก็เลยมีค่า 35 นะ ต่อไปข้อต่อมาก็คือ c หารเท่ากับ c หารเท่ากับ 3 นะครับ c หารเท่ากับ 3 c มีค่าเป็น 10 เนาะ จะคล้ายๆข้อนี้ c หารเท่ากับ 3 ก็ c มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ นำค่าที่อยู่ใน c นะครับ มาหาร นำค่าที่อยู่ใน c นะครับ มาหารกับ 3 นะครับ เนื่องจากเป็นโฟลต์หมดนะครับ เป็นโฟลต์ 10 หาร 3 10 หาร 3 ได้ ผลลัพธ์ก็คือ 3 นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็คือ 3 มาดูต่อ c มีค่าเท่ากับ 10 นำค่าที่อยู่ใน c นะครับ เอามาหาร 3 นะครับ ได้ผลลัพธ์ 3.333333 เนื่องจากมีทศนิยม 6 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็นำ 3.36 ตำแหน่งนะครับ ที่มันเป็นทศนิยมเพราะว่าชนิดข้อมูลของเราเป็นโฟลต์นะครับนำไปใส่ในตัวแปร c นะครับ c ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ 333 นะครับ ไปข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 ก็คือ ใน c มีค่าเท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ ใน c มีค่าเท่ากับ 10 เอามา mod กับ ก่อนจะ mod เห็นวงเล็บเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับ นำค่าในวงเล็บนะครับ a นำค่าในวงเล็บก็คือ a นะครับ มาบวกนะครับ มาบวกกับ 1 มาบวก 1 a มีค่าเท่ากับ 2 นะครับ นำค่าที่อยู่ในวงเล็บก็คือ a มีค่าเท่ากับ 2 มาบวกกับ 1 2 บวก 1 เป็น 3 นะครับ บวกกับ 1 นะครับ จะเท่า c มี a มีค่าเท่ากับ 2 2 บวก 1 ก็เลยกลายเป็น 3 นะครับ เป็น 3 หลังจากนั้นนะครับ ให้นำค่าที่อยู่ใน c จากนั้นให้นำค่าที่อยู่ใน c นะครับ จากนั้นนำค่าที่อยู่ใน c ซึ่ง c มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ มา mod กับ 3 ครับ mod คือการหารและเอาเศษมาเป็นคำตอบนะครับ มา mod กับ 3 mod กับ 3 จะได้เศษ 1 เพราะฉะนั้น c จึงมีค่าเท่ากับ 1 c มีค่าเท่ากับ 1นะครับ จบข้อ 3 นะครับ หลังจากนั้นนะครับจงเขียนชนิดตัวแปรในช่องว่างให้เหมาะสมกับคำกับค่าของตัวแปรที่ถูกต้องนะครับข้อ 4 เขียนชนิดตัวแปร ชนิดตัวแปร ถ้าเป็นการใส่ในเครื่องหมาย single หรือ double ต้องคิดซะว่ามันเป็น character เลยนะครับเป็น character ซึ่งจะเป็น char แบบข้อความหรือ character ก็ดูที่ขีดนะครับ1ขีดก็คืออักขระเดียว2ขีดก็คือตั้งแต่2ขึ้นไปนะครับ ข้อ 2 ก็เป็น char เหมือนกันตัวเลขก็เก็บเป็นแบบ character ได้นะครับแต่ว่า ตัวเลขที่เก็บมาไม่สามารถนำไปคำนวณได้นะครับ A3 เป็นจำนวน เต็มนะครับ A4 เป็นจำนวนทศนิยมนะครับ A5 ติดลบ ติดลบก็เป็นจำนวนเต็มนะครับ ตรงนี้เป็น character นะครับ ช่องว่างก็คือเป็น character นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็ม นะครับ 123.75 นี้เป็นทศนิยมแล้วก็ต้องเป็นจำนวนจริงนะครับ b เท่ากับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะต้องเป็น character แบบเอามาเรียงต่อกันก็คือเป็น string นะครับ เอามาเรียงต่อกันนะ อันนี้ติดลบเป็นจำนวนเต็มได้ครับเพราะไม่เกิน นะ นี่แค่100 ล้านนะครับไม่ถึง 2,000 กว่าล้านนะ อันนี้เป็นทศนิยมนะครับ ก็เป็น float ทศนิยมก็เป็น float นะครับ ตรงนี้ เป็นข้อความครับ เป็นข้อความต้องเป็น string นะครับ ถ้ามีจองพื้นที่ไว้อย่างเงี้ยแปลว่า ข้อมูลที่อยู่ในนี้ต้องมีได้ไม่เกิน 19 นะครับ อันนี้ก็เป็น character เหมือนให้เป็น string เหมือนกันนะ ซึ่ง string กับ character มันใช้ชนิดข้อมูลข้างหน้าเหมือนกันนะ แต่ตรงชื่อตัวแปรเนี่ยต่างกันตรงที่จองพื้นที่เอามาเรียงต่อกันไหมนะครับ จำนวนต่อไปก็เป็นจำนวนเต็มนะครับ เป็นจำนวนเต็ม สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว ครูจะ stop ไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปเป็นภาค2นะครับ เป็นเฉลยภาค2คลิปหนึ่งนะครับ ต่อจากนี้นะครับ สวัสดีครับ